มี่ อุ้ยมันตอนมันอยู่6ตัว หมุนหยุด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 
มีเหลือแค่3ตัวนี่
เหลือแค่ 3ตัวใช่
ดีครับ
ครับก่อนนอนเรามาหาอะไรเล่นกันจิมมี่เล่นอะไรอ่ะโชว์หน่อยดี มันเป็นอะไรอ่ะ
มันเกมตกปลา
ซื้ออะไรมา ไหนเกมตกปลาแบบไหนขอดูหน่อย อ๋อนี่เกมตกปลาที่มาเล่นเมื่อสมัยเด็กๆครั้งวัยเยาว์ แกะครับแกะอะไรครับ
ไปมาแล้ว
ไหนเอาใหม่หมุนอีกทางนึงให้มันหมุนอย่าเพิ่งขี้โกงต้องให้ปลาจิมมี่ต้องหมุนแล้วก็พอมันหมุนให้มันอ้าปากแล้วตกตอนมันหมุนไม่ใช่ตกตอนมันหยุดดิเอาใหม่ นี่นะ หมุนทางนี้ อ้าวหมุนตกเลยเนี่ยต้องตกตอนนี้ ต้องตกตอนที่มันอ้าปาก เอาให้หมดดูดีว่าตกทั้งหมดจะใช้เวลากี่นาทีเดี๋ยวใหม่มาหมุนให้หมดก่อน อ้าวไปครับผมจับเวลา จับเวลา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตอนมันอ้าปากอ้าวจับให้ได้ <laughs> หมุนตอนมันอ้าปาก ทำไมยังไม่ได้เอาใหม่
มันด้วย
ตั้งใจครับผมปลามันต้องดิ้นปลามันต้องดิ้น ต้องเร็วต้องเร็วต้องเร็ว ต้องเร็ว ได้เปล่าได้แล้วอีกหนึ่งตัว
เย้
สองตัวแล้วสองตัวแล้วนี่ หมุนต่อหมุนต่อเพิ่มความท้าทาย ไป <laughs> เอาหมุน้
เย
มีเปล่า ได้เปล่า ไหนโอเค อีก ให้หมดเอ้ยให้หมดมีสามตัวอีกสามตัว ไปชึบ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 จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำหน้าตาเขาจริงจังมากเลย หน้าตาเขาจริงจังประหนึ่งว่าเขากำลังพิชิตเงินรางวัลไหนอะยังไม่ได้หมุนต่อไป โอ้ยนี่เกิน2 นาทีแล้วเนี่ยในการตกปลาเนี่ยไหน รอมันอ้าปากรอมันอ้าปากโฟกัสอย่างนั้นแหละรอมันอ้าปากแล้วจกเลยจ้า รอมันอ้าปากรอมันอ้าปากรอมันอ้าปากเอาโอเคขึ้นมาหมุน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  ไปครับผม
ไอ้หมุน
ไหนไป ไปครับ ไปครับผม ไปครับปลาหิวเปล่า ปลาอ้าปากดิ เหลือตัวเดียวจริงเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวให้มันอ้าปากแล้วก็ตกเลย ให้มันอ้าปากแล้วก็ตกเลย ให้มันอ้า
มันไม่อ้าปากอ่ะ
<laughs> ใจเย็นครับใจเย็น <laughs> อ้าปากดิทำไมไม่อ้าปากอ่ะ ตัวนี้มันไม่หิวอ่ะมันอ้าแล้วมันอ้าแล้วมันอ้าแล้ว โอเคหมดแล้วใช้เวลาไปเกือบ5 นาทีครับผมนี่ปลามันต้องอยู่ในน้ำใช่ปะ ปลามันอยู่บนบกหรือบนน้ำหรือในน้ำ
ในน้ำ
ในน้ำถ้าเราเอาปลาใส่ในน้ำอ่ะมันจะอ้าปากตกได้ไหม
ตกไม่ได้
ลองเอาปลาใส่ในน้ำไหม ลองก่อนนะเดี๋ยวไปหาน้ำมาใส่ก่อนนะ นี่เราไปเอาน้ำมาแล้วนี่คืออะไรครับจิมมี่หม้อหุงข้าวของเรานั่นเอง
น้ำ
<laughs> ลองเอาปลาใส่เข้าไปในน้ำ ใส่ไป ใส่ไปแล้วจะตกได้เปล่าปลามันต้องอยู่ในน้ำดิ นี่ปลาทั้งหมดของเราอยู่ในน้ำแล้วครับผม
เยอะ
จิมมี่จัดการตกปลา อันนี้คือบ่อน้ำ
เอาอันนี้ไปตรงนี้
อันนี้ไม่ต้อง <laughs> อันนี้อยู่บนบกมาตกในน้ำดูน้ำดิว่าตกได้เปล่า แทนเอ้ยตกในน้ำก็ง่ายอ่ะ อีกตัวนึงเอาให้หมดจับเวลา5ให้ภายใน1 นาทีตัวที่1ตัวที่2ครับผม ตกไป <laughs> บ่อน้ำเล็กตัวที่3ต่อครับผม ต่อครับผมตัวที่4ตัวที่4
ไม่ใช่ตรง
จะหมดเวลายังตัวที่5ตัวที่6ตึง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 ใจเดียวจะครบ1 นาทีแล้วตัวที่7เสร็จยังหมดยัง8
ไม่ใช่
8ไหนอะ9ครบแล้วเหรอ หมดแล้วภายใน1 นาทีนะครับผมทำได้
ถ้ามาตกบ้าง
โอเคมาม่าจะตกบ้าง อันนี้ให้มาม่าตกเหรอ
ใช่
โอเค
ห้ามให้มันหยุด
จิมมี่หมุนนะหมุน เอ้ยมันก็ดึงครับ1 ตัวอย่าให้มันหยุดอย่าให้มันหยุดอย่าให้มันหยุดจิมมี่อย่าให้มันหยุด เทแดนเทแดนหน้า2 ตัว อาปากมาจ้ะอาปากมา3 ตัว มันหยุด4 ตัวจิมมี่หมุนอย่าให้มันหยุด
จิมมี่
อุ้ย5 ตัว หมุนอยู่แล้วจิมมี่ อุ้ยมันตอนมันหยุด6 ตัว หมุนหยุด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 
มีเหลือแค่3ตัวนี่
เหลือแค่ 3 ตัวใช่ อ้าว7 ตัว มันเปิดปากดีมันไม่ยอมเปิดปากอ่ะ
เปิดปากแล้วเนี่ย
ไหนไหนไหน
เปิดดิ
ไม่เปิดอ่ะ
เต้า
2 ตัวนี้ไม่หิวมันไม่เปิดปากให้มาหมา ไหน
รอจิมมี่หมุน
รอครับรอครับรอโอเคครับได้ครับพี่รอครับรอ รอครับ ไหน
อ้าปาก
อ้าปากอ้าปากแล้ว
มันเมื่อกี้มันไม่อ้าปากใช่ไหม
ใช่มันไม่ยอมอ้าปากหมาก็ไม่ได้ เฮ้ยมันหุบปาก เฮ้ยอันนี้ยากนะเนี่ยอ่ะเจจิมมี่เอา ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายอ้าปากมายังไม่อ้าเลยอ่ะ อ้าดิ อ้าดิ ไม่ยอมอ้าครับผมหยิบมาอ้าเอง หยิบมันมาอ้าเอง
งงแล้วเนี่ย
โอ้ยยากอ่ะ
มามาจิมมี่งงแล้วเนี่ยว่า
จิมมี่งงแล้วเหรอ
จิมมี่งงแล้วเนี่ยว่าทำไมไม่ตัวนี้ไม่อ้า
ทำไมไม่อ้าเนี่ยโอ้ยพอแบบมันเหลือตัวเดียวแล้วมันโฟกัสยาก ไหนอ่ะอ้าดิ เออนี่หมดแล้วปะเล่นซ่อนแอบปลากันจิมมี่แอบปลาสีอะไร
แอบปลาสีส้ม
โอเคมาม่าจะนับนะไม่มองนะ
แอบ
แอบได้แค่บนโต๊ะนะห้ามแอบที่อื่นโอเคป่ะ
โอเค
หนึ่ง
ไม่ใช่ แล้วนะ
สอง
เสร็จแล้ว
สาม สี่เสร็จแล้วเหรอ
ใช่ อยู่ไหน
อยู่ไหนอ่ะอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ ไม่มี ตรงนี้หรือเปล่าไอ้นี่หนึ่งตัว
แล้วก็อีกสองตัว
อีกสองตัวอยู่ในไหนนะไม่มี ไม่มี นี่อยู่ในปากปลาฉลาม ปลาฉลามกินปลาเล็กเข้าไปครับผม อยู่ในปากปลาฉลาม สองตัวเนี่ยอีกตัวนึง นี่เจอแล้ว เราจะมาทำการซ้อมฝึกทหารนะครับอันนี้จะเป็นปลาที่ต้องฝึกทหาร ปลานะครับอ้าวจิมมี่นับก่อนปลามีทั้งหมดกี่ตัว
1 2 3 4 5 6 6 7 8
อ้าวไม่ใช่นับใหม่
1 2 3 4 5 6 7 8
อ้าวนับดีๆจี้ไม่โดนนับใหม่อันนี้
อันนี้มัน8
ไม่แปดนับดีๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ตัวต่อไปนะครับปลามีสีอะไรบ้างครับจิมมี่บอกสี
1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีสีเหลืองสีส้มสีเขียวสีเหลืองสีส้มสีส้มสีเขียวสีส้มสีเขียวสีส้มสีเขียวสีเหลือง
โอเคเจ้าปลาเจ้าฝึกทหาร อะไรนะครับ
เจ้าปลาไปกินนมสีส้ม
กินนมสีส้มให้สีส้มต่อแถวกินนมใช่ไหมครับ
ต่อแถวกินนมครับสีส้ม
นี่ครับมาแล้วครับ
มีสามตัวครับผม
ต่อแถวแล้วครับเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วครับเร็วด้วยครับผมสีส้มครับ
เอานมตรงนี้ครับ
นมครับนมมาแล้วครับ
เอาให้ หนีครับ
จื้อจื้อจื้อโอเคครับต่อไปแล้วครับ
ต่อไป เจ้านมมากินต่อแถวกินนม
เจ้านมต่อแถวกินนมอะไรครับ <laughs> ง่วง อะไรคือครับเจ้านมขอคำสั่งให้เคลียร์ด้วยครับ
เจ้าปลาสีเหลืองมา ต่อแถวกินนม
เจ้าปลาสีเหลืองต่อแถวกินนมโอเค sir yes sir come number one number two and number three โอเค
นมอยู่นี่ครับ
น้องอยู่นี่ครับจึ๊กจึ๊กจึ๊กตึงจึงจึงโอเคครับผมเรียบร้อยครับผมหัวหน้า
แล้วต่อไป
อะไรครับ
สีเขียวไป ต่อแถวกินนม
สีเขียวไปต่อแถวกินนมไปจึ๊กฮัดชึก ฮัดชึก one two three sir yes sir เรียบร้อยครับจึ๊กจึ๊กจึ๊กกินนมแล้วครับ
สีเขียววิ่งครับผม
วิ่งไปไหนครับ
วิ่งไปเส้นชัยครับ
ตึ๊ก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 
ใครชนะครับผม
ตึ๊ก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 นี่
ไม่ใช่วิ่งตรงเส้นชัยนี้
เส้นใจนี่เหรอครับจึ๊กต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 ึ๊กจึ๊กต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 ึ๊ก
ใช่ครับ ใครชนะ
ตัวนี้ชนะครับผม
ตัวไหน
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้แพ้ ตัวนี้ชนะ
โอเคขอโทษครับผมขี้โกงเหรอครับ
ถ้าแพ้มายืนอยู่ตรงนี้
โอเคตัวไหนชนะครับ ตัวนี้ชนะมายืนตรงนี้โอเค
คนนี้ไม่ยอมวิ่งครับผม
คนนี้ไม่ยอมวิ่งต้องแพ้หรือชนะครับ
อันนี้ต้องแพ้
โอเคครับ
สีเหลืองไปวิ่งตรงเส้นชัย
สีเหลืองไปวิ่งตอนใส่จืดไป
ไปเส้นชัยนี่ครับ
จื ดไป
คนไหน ชนะครับผม
จืดไปคนนี้ชนะครับผม ตัวนี้ชนะครับปลาตัวนี้ชนะครับ
คนนี้ ไม่ยอมวิ่งใช่ปะ
ใช่ที่เหลือไม่ยอมวิ่งครับวิ่ง่แพ้ครับ
นี อันนี้คนนี้ไม่ยอมวิ่งเหรอ
แพ้ ใช่แพ้ครับแพ้ครับ
แพ้เหรอครับ สีส้มไปวิ่งเจ้าตรงเส้นชัยนี่ครับผม
ไปวิ่งเจ้าตรงคืออะไรครับผม
ไปวิ่งเลยครับเจ้าส้มไปวิ่งตรงชาย
ฮะ
ครับผม
ตรงอะไรนะ
ชายทาง
เอาไปครับไม่เคลียร์ครับ กลับมาสั่งใหม่ครับสีส้ม
สีส้มไปวิ่งตรงเส้นชัยครับผม
สีส้มไปวิ่งตรงชั้นใส่นะครับผมจึกจึกจึกเฟี้ยวไปพร้อมกันเลย
คนไหนชนะครับผม
คนนี้ชนะครับผม
นี่
ใช่
คนนี้ไม่ยอมวิ่งใช่ปะครับ
วิ่งครับแต่ว่าแพ้
แต่ว่าแพ้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็แพ้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องกำอันนี้มันตัวเล็กตัวเล็กเท่าเบบี
อ๋อต้องกำเหรอ
ใช่
ต้องกำแล้วก็ไงต่อ
แล้วก็วา
วาง
งเป็นแถว
วางเป็นแถวอันนั้นคือแพ้นะ
ใช่
แล้วตัวที่ชนะอ่ะ
ตัวที่ชนะอยู่นี่
ให้ทำอะไร
ให้ บรรทัด ตัวนี้ให้ทำสวดมนต์สวดมนต์
ฮะ สวดมนต์ชนะเราต้องสวดมนต์เหรอ
ไม่ใช่สวดมนต์ตรงนี้
โอเคครับผม
สวดมนต์ สวัสดิพาทุเสร็จแล้ว
อ๋อภาษาอะไรเนี่ยโอเคเสร็จแล้วครับผมสามตัวนี้คือผู้ชัยชนะคือปลาผู้แข็งแกร่งในค่ำคืนนี้ครับผม
บา ยอย่าลืมกดติดตามช่องน้องจิมมี่ด้วยนะครับ Don't forget to subscribe Jimmy.